ครับ LiquiMoly รังสิตครับ วันนี้มีโฟกตู้ T6 นะฮะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราฟลัซชิ่งเครื่องยนต์กันก่อนนะครับแล้วเราค่อยทำการถ่ายทิ้งนะครับ เราเติม Engine Flush Plus เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปในเครื่องยนต์นะครับ1เครื่องยนต์ใช้1กระป๋องนะครับตัวนี้ไม่ทำอันตรายต่อซีลนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ นะครับจะไปนำพาพวกคราบขี้โคลนขี้เลนนะครับที่เกาะอยู่ตามอ่างฝักบัว นะครับภายในชิ้นส่วนเครื่องยนต์นะครับ ให้หลุดออกมาพร้อมกับน้ำมันเครื่องเก่าตอนที่เราถ่ายทิ้งนะครับ เราเติมน้ำมันฟลัซชิ่งเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้เราก็ทำการ สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับรถคันนี้ใช้มา180,000แล้วนะครับ เราติดเครื่องทิ้งไว้10 นาทีนะครับ จากนั้นเราก็ทำการถ่ายทิ้งนะครับ นี่ก็เป็นน้ำมันเครื่องเก่านะฮะที่เราฟลัซชิ่งออกมาจะนำพาเอาสิ่งสกปรกนะครับขี้โคลนขี้เลนนะครับที่ติดอยู่ตามอ่างฝักบัวออกมาด้วยนะครับ มาที่นี่ก็แถมน้ำยาฟลัซชิ่งให้นะครับอันนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนกรองเข้าไปนะครับ
เบ็ดเตล็ดใช่ไหม
ตัวนี้นี่เปลี่ยนง่ายนะฮะถ้า T5 เปลี่ยนยากนะครับ
แต่เมื่อวานนี้ของก็เข้าอยู่เป็นของเบ็ดเตล็ดเดี๋ยวผมให้มาแจ้ง
T5 นี่ อยู่ตรงนี้ฮะหรือ
พวกนี้ใครเป็นคนดูแล
กระปุกน้ำมัน power เพื่อที่จะล้วงเข้าไปนะ
อ๋อโอเคโอเค
เปลี่ยนยากนะครับ
แต่เมื่อวานของเข้าเดี๋ยวผมให้เราแจ้ง
ครับเราไขด้วยมือจนสุดแล้วนะครับจากนั้นเราก็ทำการไขด้วยประแจทอร์กอีกทีหนึ่งนะครับ เราใช้มือไขเข้าไปจนสุดแล้วนะครับจากนั้นเราก็ใช้ประแจทอร์กมากดซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะ ได้ความแน่นที่มาตรฐานนะครับแล้วก็ไม่เสี่ยงเกลียวรูดเกลียวหวานนะครับ นะแค่นี้นะ ครับ diesel ฮะโฟล์วาเก้นนะแนะนำเป็นเบอร์ 10W40 นะครับ ถือกระตามตัวแทนจำหน่ายนะครับเปิดให้เห็นเทให้เห็นนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ
ฮัลโหล ฮัลโหลฟ้าบางคันพี่เคยเห็นมาดำปีเลยไหมแบบดำเลยอะ
ครับใช่ เติมน้ำยาล้างหัวฉีดนะครับ diesel เพิร์ด รถที่ไม่ได้ตันอะไรมากนะก็เติมลงไปในถังก็ใช้งานได้ดีเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีอาการอุดตันนะครับแย่แล้วอย่างเงี้ยก็ล้างแบบต่อตรงก็จะดีกว่านะครับ ครับหลังจากที่เราเติมน้ำมันเครื่องใหม่เข้าไปนะฮะเครื่องยนต์ก็ เดินได้เรียบนะฮะเสียงเงียบเชียวนะครับ เดี๋ยวเราขั้นตอนต่อไปเราจะทำการเอาคอมมาสแกนนะครับเช็คค่า error นะครับแล้วก็ลบไฟนะครับ ครับก็ทำการสแกนนะครับเช็คค่า Error นะครับ มีบริการสำหรับรถลูกค้านะครับที่นำรถเข้ามา เปลี่ยนถ่ายน้ำมันนะครับนอกจากมีฟลัซชิ่งแถมแล้วก็ยังมีการเช็คค่า Error ให้ด้วยนะครับ
ตรงเอครับ หาโลโก้ให้มันมาเพิ่ม
อันนี้ Transporter
โลโก้ตรงนี้
ปี12นะครับ12
เมตร90นะครับ รูปที่สอง แก้เป็นลายข้างบนที่แกโน้ตบัตรข้างโน้ตบัตร
ให้เครื่องคอมสแกนนะครับให้เวลาเขานิดหนึ่งนะครับ
ของเรา
เมื่อกี้สแกนตัว
ใช่ครับ
ไฟหน้านะไฟหน้า
แต่โลโก้ก็ใส่ลายตรงนี้นิดหน่อยแค่นั้นลายให้มันเป็นไม้แค่นั้น
มีเสียงด้วย <laughs> เนี่ย ลูกกิ้งลูกแก้วตัวนี้มัน จะขยับได้นะครับมันจะขยับได้ไฟหน้ารุ่นนี้แพงนะครับ
แต่ไม่ต้องใส่สีก่อนใส่เป็นแค่เดียว
ก็ มันจะปรับองศาได้ด้วยนะครับในการสาดโค้ง อันนี้ก็เช็คแล้วก็ทำงานปกตินะครับมี error บ้างบางจุดนะครับ ก็เดี๋ยวทำการเคลียร์โค้ดให้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราสแกนซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ
สัญลักษณ์ขดลวด
นี่ก็เรียบร้อยนะครับ ลบ
แข่งไฟ
error เรียบร้อยนะครับสนใจก็แวะมาใช้บริการกัน ขอบคุณครับสวัสดีครับ